สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มายก็มาส่งรถนะคะ นอกสถานที่ให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ก็จะเป็นตัว Ranger XLT เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ ราคาจำหน่ายเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาจะมีนะคะถึง หก สีให้กับลูกค้าเลือกเลยนะคะ ก็จะมีสีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะสำหรับวันนี้นะคะมายจะพาลูกค้านะคะ มาพูดถึงในเรื่องการรับประกัน แล้วก็มี warranty อะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวมายจะเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูนะคะ ห้องเครื่องของเรานะคะ แบรนด์อื่นไม่มีแต่แบรนด์ฟอร์ดเรามีนะคะ จะเป็นตัวโช้คคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ให้ต่อคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับนะคะ warranty ของเรานะคะ จะรับประกันนะคะ สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสนโลนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ฟรีค่าแรงนะคะ เช็คระยะถึง ห้า ครั้งนะคะ บริการนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ให้กับลูกค้าถึง สาม ปีกันเลยทีเดียวนะคะในเรื่องตัวห้องเครื่องนะคะสำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะ เราก็จะมีรับประกันให้ลูกค้าถึง สอง ปีนะคะ ตัวเครื่องของเรานะคะ จะยกขึ้นสูง เพราะตัวนี้สามารถนะคะลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ห้องเครื่องจัดเป็นบล็อกสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ที่มายเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นตัวไฟหน้ามัสแตงนะคะ เป็นคีบสามคีบแบบนี้เลยนะคะ ใส่ในส่วนของตัว Daylight นะคะ พร้อมวงแหวนนะคะวงกลม Daily Eye สีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้สีแดงหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นทรงอ่ารังผึ้งนะคะ ตัวนี้จะใส่เป็นตัวม้ามัสแตงนะคะ สีเงินพร้อมกับตัว Ranger อะคริลิกนะคะ สีเงินให้กับลูกค้าใส่ในส่วนของไฟ แอล อี ดี สามดวงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ เขาจะมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะ ค่ะสำหรับตัวยางนะคะ ลูกค้าก็จะเน้นนะคะ วิ่งบนถนนที่เรียบนะคะ ก็คือไม่เปลี่ยนในเรื่องของตัวยางนะคะ ก็จะเป็นยางเดิมๆจากโรงงานเลย จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า นะคะ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้แม็กก็จะเป็นล้ออลลอยแบบสีดำพ่นดำมาก็คือสปอร์ตอยู่แล้วสวยอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ไม้ก็จะปิดเป็นสีดำด้านนะคะ เบ้ารองมือข้อมือจับนะคะ ปิดให้หมดเลยนะคะ กันสาดนะคะ ไม้ก็จะติดให้กับลูกค้าทั้งสี่ด้านเลย ฟิล์มนะคะ ถ้าออกรถกับไม้นะคะ ไม้จะติดตั้งนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รอบคันให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ข้อฝาถังนะคะ ไม้ก็ใส่ให้กับลูกค้าด้วย มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายแบบนี้เลยนะคะ เบ้ารองมือปลายดาบนะคะ ที่เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ กล้องซูมมาใกล้ๆเลยจะเป็นตัวกล้องถอยนะคะ ก็คือจะแสดงผลบนหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ เวลาถอย ตัวเซ็นเซอร์นะคะกันชนเดิมๆยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ที่เพิ่มเติมคือมาจะใส่เป็นตัวกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ที่มาติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ กระบะของเรานะคะก็สามารถรับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะสำหรับนะคะลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่มีโครงการนะคะกำลังนะคะ มองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ ก็โทรหามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ อยากได้ชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ทักเข้ามาคุยกับมายได้ก่อนนะคะ มายพร้อมจัดหนักนะคะ จัดเต็มให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอแค่เปิดใจนะคะ มายก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอนะคะ ที่ตรงจุดให้กับลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ มายต้องขอตัวลาไว้ก่อนนะคะ เพราะลูกค้ารอรับรถอยู่เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ